สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ คุณได้เอ่อ Emperor นะคะ แต่ขึ้นมากลับหัว ส่วนเขาได้ สาม ถ้วยนะคะ กลับหัวเช่นเดียวกัน ในวันนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาต้องแก้ไขนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าติดงานก็เลยไม่มีเวลาให้กับคนรักเท่าไหร่ แฟนคุณได้สามถ้วยกลับหัวระวังเรื่องของการพูดจาคำพูดอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ระวังจะขัดแย้งกับคนรอบๆข้างนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับงานหรือว่าญาติมิตรก็ได้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็คือไม่มีเวลาให้กันเช่นเดียวกันนะวันนี้นะคะก็แนะนำว่าอยู่ใครอยู่มันไปก่อน มีพลังงาน deception แล้วก็ compromise สำหรับใครที่มีความลับต่อคนรักนะคะ แนะนำว่าให้พูดคุยกันนะคะ เปิดใจนะ เพราะว่าความลับเนี่ยมันไม่มีในโลกนะคะ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะเกิดเป็นปัญหาใหญ่ได้ มีพลังงาน compromise เข้ามาสนับสนุนด้วยแปลว่าถ้าคุณบอกความลับเขาในวันนี้นะคะ บอกสิ่งที่ยังไม่ได้บอกเนี่ย เขาจะรับได้จะตกลงกันได้นะ อย่าปิดบังนะคะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะ วันนี้ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ พลังงานไม่ดีนะ